สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกกอก ตอนนี้ จะให้พ่อนิ่มนะคะ ต่อสายยางไปที่สวนไผ่ เดี๋ยวเก็บน้ำไว้ในถังนะคะ เย็นๆจะลองต่อท่อ ลองดูนะคะ ดึงไม่ออกป่ะพ่อ แน่นมาก โอ้โห เสียบได้แล้วก็แน่นมากเลยนะคะนะ โอ้ได้ละ นี่น้ำก็แรงอยู่ค่ะ เพราะว่ามันแดดร้อน ยิ่งแดดร้อนยิ่งแรงนะคะน้ำอ๋อ พี่หวายกินน้ำ เอเลี่ยนอะไรลูก อ้าว เอเลี่ยนกินอะไรเนี่ย พี่หวายดื่มน้ำในท่อนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวตามไป ต่อไปแล้วค่ะ เราจะตามไปหาน้ำนะคะ ตอนนี้ โอ้โห ดูหญ้านะคะ ดูหญ้าดูมันแต่ละคน อ้าววิ่งวิ่ง โอ้ยพ่อดูเอเลี่ยน ไม่รู้วิ่งทำไมลูกมาทำไม
มาหมดเลย
โอ้ย
ไปไปรีบไป
รีบพาไป เข้าร่ม ดูแดดเปรี้ยงอะไรขนาดนี้
เปี้ยงเปี้ยงเลยมันจะเปี้ยงธรรมดา
เปรี้ยงจนดูใบตองนะคะ ทุกคนนี่เหี่ยวเหงาเลยนี่ เหี่ยวเหงาเลยขนาดต้นไม้ใหญ่นะคะ ก็ยังเหี่ยว โอ้เดี๋ยวจะล้มพอดี ตรงร่มไร่ของเรานะคะ ตรงนี้ก็ อนุรักษ์ไม้ไว้เยอะเกิน
เอาไว้ทำร่ม
เอาไว้ทำร่มพ่อนิ่มบอก ดูเอเลี่ยนนะพ่อจะไม่มีแรงแล้ว <laughs> ลิ้นลากแล้ว <laughs> ลิ้นลากแล้วเลี่ยน ไปลูกไป ไหวหรือเปล่านี่นะคะ เสียงน้ำมาถึงแล้วค่ะ ที่เก็บน้ำของเรา เราก็จะลดตอนเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเอาให้เต็มถังก่อน เดี๋ยวค่อยปล่อยแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาท่อมาทำลองดูนะคะ โอ้โห อันนี้ดียังยังน้ำยังมาถึงนะคะ แต่ว่าเราก็จะทดลองอีกที นี่น้ำ อันนี้ก็มีโอ่งนะคะ มีโอ่งเก็บอยู่ นี่ไง โอ่งเก็บน้ำก็ มีสี่นะคะ ถังอันนี้เก็บได้สองพันลิตรค่ะ ขึ้นแล้วเนาะพ่อ นี่แรงนะคะก็ใช้เวลาประมาณสัก หนึ่งชั่วโมงเต็มไหมพี่ เต็มนะคะหนึ่งชั่วโมงเต็มค่ะ อันนี้ร่มเงาเราเก็บไว้นะคะไว้บังร่มบังเงาไม่ได้เอาออก ดูนะคะสังเกตจากใบไผ่นะพ่อนี่ โอ้โหเฉาหมดเลยค่ะ อันนี้ก็จะมี สายน้ำพุ่งนะคะที่เราเอาไว้แต่ละแถว เนาะแห้งแล้งมากแรงเนาะน้ำนี่ แรงมากค่ะ แต่ไม้สังไพรกับไม้อันนี้ไม่เหมือนกันเนาะเพราะไม้สังไพรมันจะชุ่มกว่าเนาะ
มันเสียกว่า
เขียวกว่านะคะใบเขาอันนี้จะแบบ เป็นใบที่ใหญ่นะคะแต่ว่าไม้สังไพรก็จะเป็นต้นเล็กนะคะแต่ว่าใบเขาแบบเขียวมาก แต่ต้นมันก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน
สายเรียบ
ตายเรียบ ก็ไม่รู้จะทำไงล่ะเนาะ
เขาทำอย่างไร
ไม่ต้องทำอะไรล่ะ ปล่อยไปทำธรรมชาติ ลดได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นค่ะนะคะ ก็ภาวนาอยู่แล้วว่าฝนจะตกประมาณปลายเดือน ดูพยากรณ์อากาศแล้วค่ะ โอ้ย เอาเข้าร่มเข้าร่มเด็กๆเข้าร่ม นี่นะคะไม้สังไพรก็จะเหลือสองแถวนะคะ ส่วนทางนู้นก็จะเป็นไม้สังหม่น ไปค่ะ
ถ้าน้ำเต็มแล้วค่อยมา
อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วค่อยมาปิดไว้เนาะ
เสียงใบไผ่เหี่ยว
ใบไม้บ่ เออก็มันแดดแรงเหรอนี่นี่นี่
นะ
เหี่ยวเลยนะคะทุกคน โอ้เสียงเสียงใบมันเนาะ
แล้วเสียงใบมันเหี่ยว
มันกรอบอ่ะ โอ้เหมือนกระดิ่งเลยนั่นน่ะ
ไป
เสียงเหมือนกระดิ่งเลย ไปลูกปะ ต้องให้พ่ออุ้มแล้วเพราะว่ามันร้อนโอ้ย
เป็นฮิสโต
เนี่ยเป็น heat stroke พ่อบอก heat stroke เออโอ้ยพาดบ่าแล้ววันนี้
นู่น ลิ้นยาวเลย
ลิ้นยาวลิ้นห้อย หน่อไม้ออกอยู่บ่พ่อ เอาอะไรมาออกบ่โอ้ย คือโคตรโคตรเทละบันนี้ อันนี้นะดูดูขนาดดูหญ้านะคะทุกคนเอ๋ยนี่ไง อือหือมันก็จะ พัดเข้าในบ้านนะคะน้ำก็จะกระเด็นเข้าไปก็เลยมีความเย็นนิดนึงนะคะนี่ไง โอ้ เอเลี่ยนเห่าแม้กระทั่งรถยนต์เลยบ่ลูกบ่ ป๊าดเห่าแม้กระทั่งรถยนต์นะคะเอเลี่ยน โอ้ยพูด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 แล้วนะคะ นี่นะคะโอ้โหชุ่มฉ่ำเลย ชายเล็กมาแล้วค่ะนะคะ น้องอันมายืนตรงนี้เลยลูกจะได้เย็น มายืนตรงนี้จะได้เย็นนี่น้ำมันพุ่งขึ้นมา แล้วทำไมไม่เอาขึ้นหลังคาลองดูเนาะ เอาน้ำขึ้นหลังคาดีไหมลูก โอ้ย เย็นมากเลย ไปยืนอยู่กลางแดดบ่เฮ้ย ไปยืนตรงน้ำสปริงเกอร์นี่มันฟิตฟิตมาใส่เรา ก็จะเหมาะอยู่ นี่ค่ะหยดลงตรงไอ้นี่นะคะทุกคนก็จะเห็นนะคะหยดติ้งติ้งติ้งเลยแหละ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูใกล้ๆนะคะนี่ไงนี่ไง น้ำมันพุ่งมานะคะนี่ หยดติ้ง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 เลยโอ้โหเย็นมากเลยค่ะ มันมันเด่นมาตรงนี้นะคะกระเด็นมาตรงไอหางนกยูงนะคะ โอ้สุดยอดเลยค่ะนะคะเย็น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  นั่งตรงนี้ก็น่าจะเหมาะ อือหือสปีกเกอร์แรงมาก นี่นะคะทุกคน ฟิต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 อยู่เลย เดี๋ยวไปส่องตั๊กแตนก่อน น้องอันจะกินอะไรลูกอาหารญี่ปุ่นบ่
อืม
โอ้โห กินอาหารญี่ปุ่นทำยังไงกินผัดหรือยังไง
อาหารเซน ต้ม
โอ้ยใส่เสื้อแขนยาวไม่ร้อนบ่ลูกบ่
เมื่อกี้ขับรถมาเมื่อกี้นี่
โอ้ขี่รถมาก็เลยใส่
อืมคือแสดงฉันว่ามันจะเปื่อย
โอ้ ย จะเปื่อยเลยบ่
นอนผมตาย
โอ้ย <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะกินอาหารญี่ปุ่นก็กินไปลูก นี่นะคะเห็นไหมขาวๆเนี่ยมันน่าจะออกเยอะแล้วค่ะแต่ว่าเรามาดูตอนที่ออกไม่ได้ดูนะคะเนี่ยตัวเขาจนดำหมดแล้ว โอ้อันนี้มีสองสเต็ปแล้วตัวที่ใหญ่ๆก็มีนี่หญ้านะคะ เอาให้เมื่อเช้านี่ก็เหี่ยวหมดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเย็นๆก็เกี่ยวให้ใหม่เรื่อยๆนี่นะคะนี่ เห็นชายใหญ่เพิ่นเกี่ยวให้อยู่เมื่อกี้นี่ กินแหว่งหมดแล้วค่ะ ก็แสดงว่าเริ่มกินเก่งแล้วค่ะนะคะแทะเก่งแล้ว ตอนนี้ก็โอเคนะคะตัวที่ขึ้นไป แถวผ้านี่ก็มีนะคะนี่ไต่ขึ้นไปเยอะมาก อือหือ นี่นะคะดำๆเนี่ยใช่หมดเลยค่ะตั๊กแตนนะคะ ก็จะโตไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ดูทุกวันนะคะถ่ายทำให้ดูทุกวัน เหลืออีกเหลืออีกหนึ่งนะคะ เหลืออีกหนึ่ง กล่องนะคะอันนี้กำลังเริ่มออกวัน วันนี้แหละนะคะเมื่อเช้านี้เดี๋ยวก็อีกสองสามวันก็น่าจะหมดค่ะนะคะ แดดร้อนเครื่องก็ดับนะคะก็เลยพักเครื่องนิดนึงเมื่อกี้ ก็คงจะประมาณนี้ค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ